มีการคาดการณ์กันว่าในอนาคตจะมีกลุ่มเทคโนโลยีเชิงลึกที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง สิบ ล้านล้านบาท นั่นก็คือ ARI Tech ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ หุ่นยนต์ Robotics และเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง และ ไอ โอ ที Immersive and ไอ โอ ที ที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาศักยภาพ และสร้างมูลค่าให้แก่สตาร์ทอัพทั่วโลกในทุกๆอุตสาหกรรม สืบเนื่องจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ NIA และบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของกำลังคน เพื่อสังคมนวัตกรรมที่ยั่งยืน ณ บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัด สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีประเด็นสำคัญคือ การร่วมมือในการพัฒนาระบบนิเวศ ทางด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สร้างแพลตฟอร์มความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐ มหาวิทยาลัย สถาบันวิจัย และภาคเอกชน ร่วมกันพัฒนาบุคลากร ยกระดับขีดความสามารถ ทักษะดิจิทัล และนวัตกรรม จากบันทึกความร่วมมือฉบับนี้ นำไปสู่ความร่วมมือกันมานับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดการอบรม ARI Tech Capability สองพันยี่สิบสอง ขึ้น เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และมุ่งเน้นการพัฒนากำลังคน ให้มีความรู้ความสามารถ สร้างขีดความสามารถของวิสาหกิจเริ่มต้น ให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการที่สามารถแข่งขันในตลาดได้ ในโครงการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง และ ไอ โอ ที ที่ตอบโจทย์การพัฒนาในภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม และภายในองค์กร การดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า NIA และ Huawei Thailand เริ่มต้นโครงการด้วยการอบรมออนไลน์ ARI Tech Capability สองพันยี่สิบสอง โดย Huawei Academy เปิดการเรียนรู้เรื่อง ไอ ซี ที ห้า จี Cloud และ ไอ โอ ที เอ ไอ และ Big Data ตลอดเดือนกรกฎาคม มีสตาร์ทอัพและผู้ที่สนใจเทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง และ ไอ โอ ที เข้าร่วมการอบรมรวม สี่สิบ คน และปิดด้วยกิจกรรม Study Tour and Networking ที่ศูนย์นวัตกรรมโซลูชันและการเรียนรู้ของ Huawei Customer Solution Innovation and Integration Experience Center ซี เอส ไอ ซี การพัฒนากำลังคนด้านนวัตกรรมเชิงลึกในโครงการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง และ ไอ โอ ที โดยศูนย์วิสาหกิจเริ่มต้นประเทศไทย NIA ในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมระบบนิเวศของสตาร์ทอัพที่นับเป็นกุญแจสำคัญ ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจสตาร์ทอัพประเทศไทย อย่างมั่นคงต่อไป
ใช่ไหม